โอเคครับวันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการติดตั้งลำโพงเนาะ อ่า อันนี้ลำโพงที่ ที่แถมมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ลูกค้า <laughs> ไม่แน่ใจว่าอันนี้การขโมยนี้ลูกค้าส่งมา อันพอดีรีโมทเขาพังเนาะส่งกลับมา ผมก็เจอลำโพงมา ลูกค้าไปตัดต่อลำโพงเพิ่มมา นี่ลำโพงที่จริงมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าคงดึงนี้ออกแล้วตรงนี้เป็นอย่างนี้ แต่นี่ลองทดสอบกันนะครับ นี่ติดกับกล่องเซ็นเซอร์นะครับ ผมจะเช็คดูนะครับ ว่าถ้าถอดฝานี้ออกมันจะเจอตรงนี้ นี่ลูกค้าเอา ไม่แน่ใจว่า อะไรกาวร้อนหรือเปล่าไปอุดรูนี่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อกให้ดูนะครับ ดังอยู่นะครับ แปลกใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมกดล็อกก่อน ผมผมจะเปิดนี้นะครับ เปิดปุ๊บ อ่า ที่ผมผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าน้ำจะเข้าตรงนี้หรือเปล่าเนาะ แต่ลูกค้าบอกว่าน้ำไม่เข้า แล้วทุกทีน้ำมันเข้าได้ไง อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม จะมีรูตรงนี้ เวลาท่านติดติดลำโพงนะครับ อย่างหงายขึ้นเดี๋ยวน้ำมันลงมาอย่างนี้เนาะ ให้ให้เอาจุดตรงสายนี้ไว้ข้างล่าง น้ำมันไหลผ่าน อ่า นี่จะเป็นอีกเทคนิคอีกตัวนึงนะครับ โอเคครับครับ